พระอุโบสถวัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหาร งามอย่างสถาปัตยกรรมไทยสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ตัวพระอุโบสถอยู่บนฐานไพที ชั้นที่สองเป็นกระดานฐานสิงห์ขั้นปัดลูกแก้ว มีเฉลียงโดยรอบ เฉลียงด้านนอกก่อผนังขั้นเป็นห้องๆ ผนังด้านในเจาะคูหาวางพระประทีปในงานนักขัตฤกษ์สมัยโบราณ เสาทรงเหลี่ยม ซุ้มประตูหน้าต่างทรงบัวเจิมยอดแหลมคล้ายทรงมงกุฎ ปิดทองประดับกระจกอย่างงดงาม หลังคาพระอุโบสถทรงไทย มีมุกกระสันหน้าหลัง มุงกระเบื้องเคลือบสามสี พระอุโบสถผสมผสานงานช่างสองสมัย คือเครื่องหลังคามีช่อฟ้า ใบระกา หางหงส์ หน้าบันจำหลักไม้แบบประเพณีนิยม ส่วนโครงสร้างเสาพาลัยเป็นแท่งเหลี่ยมไม่ย่อมุม ไม่มีคันทวย และไม่ประดับบัวหัวเสา แบบพระราชนิยมรัชกาลที่สาม กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย